สวัสดีครับ คนหลังเขา Channel ครับ นี่มาเสนอเมนูตำแจ่วครับ ตำแจ่วมะเขือครับ ครับพริกเหนียวคั่ว กระเทียมก็คั่ว หอมก็คั่วครับ เขือต้มครับ ใส่หอมจีนพร้อมครับ ตำแจ่วมะเขือมาครับมาตำกันครับพี่น้อง ครับเอาพริก ลงไปก่อนครับ พริกลงก่อน ตำพริกก่อนครับ หอมกระเทียมลงเลยครับ ครับของบ่ต้องให้ละเอียดอะไรครับ เขือลงเลยครับ มะเขือลงไปเลย เครื่องหอมลงไปครับปรุงเครื่องเลย เพราะว่าบ่อยากให้มะเขือมันละเอียดหลายครับ ให้เป็นชิ้นๆบานๆเลยครับเขือหวาน หอมจีนลงเลยครับ ดอกของครับ ปลาครับขาดไม่ได้ของแซ่บ น้ำปลาครับ หอม แป้งนัว ผงชูรส ใส่หลายแซ่บหลาย ชิมดูครับชิมดู พอดีเลยครับ ครับบ่ต้องให้แหลกหลายครับ ให้เนื้อสัมผัสมันหวานๆอยู่ครับมะเขือ ครับเนาะ แจ่วมะเขือครับ มาแซ่บๆเหมือนกันครับ กินกันครับพี่น้อง นะครับพี่น้องเสร็จแล้วครับ แจ่วมะเขือครับ กินกับ ปลาทอดครับ และแกงส้ม ผักรวมครับแกงส้มใส่ปลา ครับมาครับมากินกันครับพี่น้องแซ่บๆนำกัน